ทำไมทหารกัมพูชาถึงใช้อุปกรณ์แบบนี้ และอุปกรณ์แบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับ อาวุธหลายรุ่นที่ทหารกัมพูชาปล่อยออกมาเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูให้ดีนะครับ บริเวณด้านหน้าของปืนเนี่ยจะมีแท่งยื่นออกมาแบบนี้ โดยอุปกรณ์แบบนี้นะครับ เราเรียกว่า wooden foregrip นะครับ หรือเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยจับปืนด้านหน้านะครับ ที่ทำจากไม้แบบนี้ โดยถ้าเป็นอาวุธสมัยใหม่เนี่ยนะครับเขาจะมี foregrip แบบนี้ด้านล่างนะครับ ให้สามารถใช้มือจับได้ เวลาการยิงก็จะคุมปืนได้ดีขึ้น แต่ถ้าเป็นยุทธวิธีของเวียดกงสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะทำการดัดแปลงบริเวณด้านหน้าของปืนนะครับ ให้มีแท่งยื่นออกมาแบบนี้เลย อย่างอันนี้เนี่ยเป็นของ เอ เค สี่เจ็ด นะครับ จะเห็นได้เลยว่าบริเวณส่วนประกอบของปืนด้านหน้าเนี่ยนะครับ จะมีแท่งยื่นออกมาแบบนี้ เป็นชิ้นส่วนที่ติดกับปืนเลย โดยอุปกรณ์แบบนี้ก็คือสามารถคุมแรงถีบของปืนได้นะครับ เวลาทำการยิงนั่นเอง และเป็นอุปกรณ์ที่ประหยัดมากๆ เหมาะสำหรับกองทัพที่งบน้อย และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารกัมพูชาถึงถืออุปกรณ์แบบนี้